เอาแล้วสิครับฮาคิราชันระดับสูงนั้นนะครับมันทรงพลังกว่าที่พวกเราคิด และบุคคลนะครับที่แฟนคลับวันพีชหลายคนนะครับอยากจะให้มีฮาคิราชันเสเหลือเกิน ปัจจุบันนี้นะครับดูทีท่าแล้วพี่แกนั้นนะครับก็น่าจะมีแล้วละสิโอเค ไปรับชมดีกว่าสำหรับความสนุกความมันของคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับประเด็นของคลิปในวันนี้นั้นนะครับจะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับเป็นเนื้อหาที่แบบว่ามีการ spoil เนาะของเนื้อหาวันพีชตอนที่ 1010 นะครับเนื่องจากว่าในตอนที่ 1010 ที่มีการ spoil มานะครับได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับของฮาคิราชันว่าหากอยู่ในระดับที่มันสูงแล้วนะครับความสามารถความพิเศษของมันนะครับจะเหนือไปกว่านะครับฮาคิรูปแบบอื่นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับฮาคิรูปแบบนี้เนี่ยมักจะถูกแซวแหละครับว่าเป็นฮาคิในการเก็บคลิปฮาคินะครับในการจัดการเหล่าบรรดาลูกน้องกีกีนะครับในเรื่องวันพีซซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพอมีการเปิดเผยเรื่องราวตรงนี้นะครับในมังงะวันพีซตอนที่ 1010 นะครับโอ้โหคลิปวันนี้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจน่าดูเลยโอเค เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับและเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีซนั้นนะครับฮาคิเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบใช่ไหมครับที่เป็นแบบว่าฮาคิหลักๆเลยฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชัน ซึ่งในเรื่องนั้นนะครับถ้าพูดถึงว่าฮาคิรูปแบบไหนที่มีการจั่วหัวนะครับว่าน่าจะเทพแน่นอน ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับฮาคิราชันนะครับเพราะว่าฮาคิราชันนั้นมันไม่สามารถฝึกฝนนะครับเพื่อตนเองนั้นสามารถมีฮาคินี้ได้แต่ฮาคิรูปแบบนี้นั้นนะครับเป็นฮาคิรูปแบบที่เกิดขึ้นมาเองนะครับโดยผู้นั้นฟ้าจะต้องสรรสร้างนะครับว่าเขาคนนี้แหละเหมาะสมนะครับและก็ควรค่าแก่การที่จะมีฮาคิราชัน แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าฮาคิราชันนั้นนะครับจะดูมีความ rare item ซะเหลือเกินนะครับโดยที่ลูกตาสีตาสาไอตู่ไอแดงไอดำนะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะมีฮาคิรูปแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าไปไปมาๆแล้วนะครับหลายคนก็เริ่มจะแซวแหละครับว่าเฮ้ยฮาคิรูปแบบนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีเยอะไปแล้ว อีกทั้งฮาคิรูปแบบนี้นะครับในตอนแรกนะครับที่พวกเรารับรู้เรื่องราวมา มันเป็นเพียงแค่ฮาคินะครับที่ใช้ให้ศัตรูนะครับสลบไปนะครับด้วยกำลังนะครับของฮาคิรูปแบบนี้ไอ้พวกที่มันสลบเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นนะครับบุคคลระดับกีกีในเรื่องนะครับก็คือพวกโจรสลัดเล็กๆนะครับก็คือมีสามารถล้มได้หมื่น 20,000 30,000หรือระดับที่มันแสนคน มันก็โอเคมันก็ดีนะครับในการเจอกองทัพใหญ่ๆนะครับแต่ว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็คาดหวังแหละครับว่าฮาคิราชันนั้นควรนะครับที่จะมาต่อกรกับคนระดับสูงๆได้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับว่าฮาคิราชันนั้นสามารถต่อกรนะครับกับบุคคลที่มันเก่งๆได้นะครับเพราะว่าฮาคิราชันนี้สามารถควบรวมนะครับกับรูปแบบการโจมตีนะครับหรือว่าควบรวมกับฮาคิเกราะนะครับในการโจมตีศัตรูได้ด้วยเช่นกันโดยการที่ใช้ฮาคิราชันนี้แหละครับในการมาควบรวมกับการโจมตีถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับสมมุตินะลูฟี่ของเรานะครับอยู่ดีๆพี่แกนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันระดับสูงได้แล้วก็คือระดับที่มันพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับลูฟี่ของเรานั้นทำการต่อยหน้านะครับเฮียซันจิไปเฮียซันจิของเรานะครับก็จะติด stun นะครับเหมือนกับคุณเล่นเกมนั่นแหละซันจิของเรานะครับก็จะสลบไปนะครับด้วยพลังฮาคิราชันของลูฟี่ที่เอามาควบรวมนะครับกับพลังหมัดในการต่อยนะครับโอ้โหมันก็จะดูเป็นพลังที่มันทรงพลังน่าดูเลยใช่ไหมเจอศัตรูที่มันเก่งๆนะครับใช้ท่านี้แหละในการโจมตีไปนะครับศัตรูนั้นสามารถสลบได้มันเหมือนเป็นหมัดน็อกดาวน์นะครับของนักมวยนะครับหรือว่าเป็นหมัดนะครับในการโจมตีเพื่อ KO ศัตรูนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไคโดนั้นนะครับก็เคยใช้นะครับรูปแบบการโจมตีนี้แล้วนะครับกับลูฟี่ซึ่งอย่างล่าสุดนี้นะครับที่ลูฟี่นั้นถูกไคโดใช้กระบองฟาดเปรี้ยงเข้าไปและลูฟี่ของเราอยู่ดีๆก็สลบนะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นมันก็มีเหตุผลมาจากตรงนี้นั่นแหละครับที่ลูฟี่ของเรานั้นดันโดนนะครับไคโดใช้ฮาคิราชันควบรวมกับการโจมตีของเขาซึ่งผมเชื่อว่านะครับก็คงจะมีการใช้ฮาคิเกราะนะครับในการควบรวมเข้าไปได้ด้วยเช่นกันจึงทำให้ก่อนหน้านี้นะครับที่พวกเราเก็งกันว่าลูฟี่ของเรานั้นนะครับอาจจะมีพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับในภาควาโนะแห่งนี้หรือลูฟี่ของเรานั้นนะครับจะสามารถใช้ฮาคิเกราะนะครับควบรวมกับเกียร์ของเขาได้ก็คือได้ดีกว่านี้หรือจะเป็นเกียร์ใหม่ของลูฟี่เลยนะครับอาจจะไม่ใช่จุดนั้นแล้วล่ะครับเนื่องจากว่าเมื่อมีการปูบทนะครับเกี่ยวกับการใช้ฮาคิราชันควบรวมนะครับกับการโจมตีนะครับจึงทำให้โอกาสในอนาคตของลูฟี่นั้นอาจจะได้เห็นนะครับฮาคิราชันขั้นสูงสูงของพี่แกนะครับเพราะนะครับอย่างฮาคิเกราะเนี่ยมันจะมีฮาคิเกราะธรรมดาฮาคิเกราะขั้นสูงแล้วก็ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงนะครับคือมันจะสูงขึ้นไปอีก <laughs> ถ้าพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับซึ่งฮาคิราชันนั้นมันมีฮาคิราชันปกติฮาคิราชันขั้นสูงอาจจะได้เห็นฮาคิราชันขั้นสูงสูงของลูฟี่อีกก็เป็นไปได้เหนื่อยจริงๆเว้ยฮาคิราชันขั้นสูงสูงเนี่ยเอาเป็นนั้นว่านะครับสิ่งนี้นี่แหละจะเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะเป็นรูปแบบการโจมตีที่พวกเราได้เห็นนะครับในอนาคตของลูฟี่แน่นอนนะครับในเมื่อมีการปูบทบาทมาสักขนาดนี้โอเคครับเราจะไปพูดถึงอีกคนหนึ่งนะครับลูกรักของอาจารย์โอดานะครับเออิจิโร่นะครับโซโลของเรานะครับชายหัวมอสผู้ที่มาพร้อมพรสวรรค์ซะเหลือเกินนะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าในมังงะวันพีซตอนที่ 1010 โซโลของเรานั้นนะครับสามารถใช้การโจมตีของเขานะครับจนไคโดรู้สึกตกใจเลยแหละครับว่าเฮ้ยแกน่ะใช้ฮาคิราชันได้ด้วยหรือไง feel ประมาณนี้นั่นเลยแหละครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ายังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าสรุปใช้ได้แล้วหรือใช้ไม่ได้จริงๆหรือโซโลนะครับรู้หรือเปล่าว่าตัวเองใช้นะครับและถ้าถามว่าหากโซโลไม่ทราบว่าตัวเองใช้เนี่ยแปลกไหมจริงๆไม่แปลกนะครับเพราะอย่างลูฟี่ของเราก็เคยใช้ฮาคิราชันได้นะครับโดยที่ตนเองนั้นก็ไม่ทราบตัวเองด้วยเช่นกันนะครับเหมือนบางทีมันจะตื่นมันก็ตื่นขึ้นมา ซึ่งโซโลนั้นนะครับอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาก็คือการโจมตีรูปแบบหนึ่งของเขานั่นแหละแต่เผอิญนะครับฮาคิราชันนั้นนะครับมันนั้นล้นออกมาจากร่างกายของพี่แกในการโจมตีใส่ไคโดจะเป็นจุดนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะอย่างท่าอาชูร่านะครับที่โซโลนั้นทำการโจมตีใส่ไคโดนะครับมันก็คือไม้ตายก้นหีบของโซโลแบบสุดๆเลยนะครับโซโลนั้นมักจะใช้ท่านี้นะครับเมื่อเจอศัตรูที่มันตรึงมือสุดๆซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็เลยมีโอกาสสูงนะครับที่อยู่ดีๆนะครับฮาคิของโซโลนั้นมันก็แผ่ออกมานะครับในการโจมตีศัตรูแต่ถึงโซโลนะครับจะรู้ก่อนหน้านี้นะครับแต่การที่โซโลนั้นสามารถใช้ฮาคินะครับควบรวมกับการโจมตีได้ถือได้ว่านะครับเป็นการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเลยล่ะของโซโลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกโอเคเลยนะครับฮาคิราชันนะครับที่มีการอธิบายว่าระดับสูงนั้นเป็นอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้นะครับพวกเราก็ไม่คาดคิดแหละครับว่าการใช้ฮาคิราชันระดับสูงนั้นคือการนะครับควบรวมกับการโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นสลบไปนะครับหรือติด stun นะครับจากการโจมตีนั้น ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันย่อมดีกว่านะครับอาการที่ยืนเฉยๆนะครับแล้วก็โชว์ฮาคิราชันเบ่งพลังกันนะครับเหมือนกับว่าอยู่ในโลกฮอกวอตส์อ่ะเหมือนกับเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับต้านพลังกันผมว่าแบบนั้นมันก็จะดูแบบแปลกๆไปหน่อยคือแบบนี้นะครับมันดู real กว่านะครับใช้การโจมตีด้วยหมัดด้วยปืนด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยดาบก็ได้ครับในการโจมตีกันมันดูนะครับเป็นการต่อสู้ระดับโจรสลัดระดับจักรพรรดิมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะพูดเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาคิราชันขั้นสูงนะครับว่ามันมีความสำคัญนะครับแล้วก็ความสามารถของมันนั้นที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมามันดีอย่างไรกันบ้างซึ่งในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปแน่นอนนะครับเกี่ยวกับฮาคิของโซโลนะครับหรือว่าของใครก็แล้วแต่ในเรื่องเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับฮาคิราชันเตรียมรับชมได้เลยเนาะเพราะว่าผมก็รอ spoil ตัวเต็มหรือว่าตัวเต็มของวันพีซตอนที่ 1010 ก่อนนะครับซึ่งเชื่อได้ว่ารายละเอียดต่างๆนั้นมันน่าจะน่าคุยมากกว่านี้แน่นอนตอนนี้นะครับก็เป็นการบอกเลยแหละครับว่าอนาคตเราจะได้เห็นฮาคิราชันขั้นสูงๆนะครับในการโจมตีของคนระดับสูงๆแน่นอนนะครับในเรื่องวันพีซและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ชื่นชอบสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับก็สามารถรับชมได้หลายช่องทางเลยหรือปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถรับชมผ่านแอป Bilibili ก็ได้ด้วยเช่นกันนะฮะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ